ทำไมเขาเอาเงินล้านเหล่านี้นะครับมาลงสมัคร เอามาลงหาเสียงเอามาลงแจกเขาถอนทุนคืนตอนไหนนี่ การลงสมัครว่าที่นายกองค์การบริหารส่วนตำบล เป็นการลงทุนที่ หนักหนาสาหัสเอาการ บางอบตเป็น10 ล้านนะครับ บางอบต5 ล้านบางอบต3 ล้านทำไมเขาเอาเงินล้านเหล่านี้นะครับมาลงสมัคร เอามาลงหาเสียงเอามาลงแจกเขาถอนทุนคืนตอนไหนนี่ หลายคนถามอาจารย์แล้วเขาถอนทุนคืนตอนไหนเอาละครับ อย่าลืมนะครับถนนทุกถนนถ้าเป็นถนนขององค์การบริหารส่วนตำบลที่ดูแล เขาก็จะเสนองบประมาณมา งบประมาณเรื่องของสาธารณะงบประมาณเรื่องของถนน เซ็นแต่ละครั้งมันมีเปอร์เซ็นต์ ค่าปากกานี่แหละครับผมสำคัญมากกี่เปอร์เซ็นต์ล่ะครับนายกนายขอประมูลซองมา ถนนเส้นนี้ใครเป็นคนรับผิดชอบหน่วยงานไหนเป็นคนตรวจสอบพอเซ็นแล้วตรวจสอบก็คณะกรรมการตรวจสอบนั่นแหละครับบางอย่างครับถ้ามันมีการทุจริตอย่างชัดเจนก็จะถูกการตรวจสอบปปช.เข้าไปตรวจสอบเรื่องของเงินสตง.ก็เข้าไปตรวจสอบ ฟ้องไปศาลทุจริตและประพฤติมิชอบไป อย่าลืมว่าเรื่องเหล่านี้มันเกิดขึ้นในสังคมจริง หลายคนตั้งคำถามว่าเงินเดือนนายกอบตแค่ 20,000 กว่าบาททำไมเวลาลงทุนเขาลงทุนกันเป็นล้าน10 ล้าน20 ล้าน เขาไปเอาคืนตอนไหนเขาจะมาบอกเจ้าอยู่บอกครับว่า ข่อยสิมาเอาคืนเท่านั้นเท่านี้ไม่ครับทุกอย่างเป็นความลับ ไม่มีใครเอามาเปิดเผยเว้นแต่ว่าเป็นการทุจริตที่ ชัดเจนอย่าลืมนะครับ ในแต่ละอบต.ในแต่ละเทศบาลในแต่ละอบจ.ในแต่ละชุดรัฐบาล จะมีคนแต่ละกลุ่มเข้าไปสอดแทรกอยู่ในพื้นที่นั้น หมายความว่ายังไงอาจารย์ ก็หมายความว่าครับ มันก็จะมีคนหักคนสร้างน่ะนะ บางครั้งครับปลัดกับนายกอบต.นี่ไม่ถูกกันเนี่ย จบข่าวในพระราชสำนักเลยครับต่อไปเป็นพยากรณ์อากาศทันที เงินทองที่คุณจะได้นโยบายต่างๆไม่ผ่านเอาละครับ ประธานสภาสอบต.ต่างๆไม่เข้าข้างคุณเนี่ย เสนองบประมาณไม่ได้นะครับบริหารอบต.ไม่ได้นะครับฉะนั้นแล้วครับเขาจึงเรียกว่า งูเห่า บ่แม่นหัวงูใด งูเห่า ถ้ามีการจ่ายเงิน เสนอให้ร่างนี้ผ่าน ข้อบัญญัตินี้ผ่าน มันเกิดขึ้นจริงแล้วครับ มี การทำแบบนี้เกิดขึ้น มีการทุจริตในเชิงนโยบายเกิดขึ้น ฟังดีๆนะครับ ทุจริตในเชิงนโยบายคืออะไรอาจารย์ ก็ออกนโยบายมาเด้ เบิ้งแล้วนี่ครับมีผู้รับเหมาเตรียมไว้แล้วทำให้มันถูกต้องในเชิงของนโยบาย รายได้ครับเป็นกอบเป็นกำ อย่าลืมนะครับ ใครที่จะโอนถ่ายโอนโยกย้ายเข้ามาสู่ระดับ ตำแหน่งนายกเป็นผู้สั่งการนะครับ ในท้องถิ่นเปิดกรอบสมัครรับราชการที่ละครับ เปิดกรอบสมัครพนักงานรัฐที่ละครับ อย่าลืมนะครับ เป็นพนักงานของอบต.ยังต้องเสียเงิน ว่าจ้าง ผมในฐานะทนายความครับเป็นที่ปรึกษา เปิดกรอบ สมัคร พนักงาน ยังต้องมีเส้นมีสายนะปัจจุบัน จ่ายเงินกันไว้เรียบร้อยแล้วครับไปทำการเปิดกรอบรับสมัครราชการเปิดกรอบพนักงานของรัฐมีการวางแผนนโยบายการเป็นระบบระเบียบเลยครับผมในการไปสัมภาษณ์งานต่างๆความสามารถมีไหมครับมีเส้นสายมีครับมีเราเห็นเป็นประจักษ์อยู่แล้วในศาลทุจริตและประพฤติมิชอบเราเห็นเป็นประจักษ์อยู่แล้วใน การเลือกตั้งของกกต.เราเห็นเป็นประจักษ์อยู่แล้วครับในแวดวงสื่อมวลชนต่างๆคุณควรศึกษาตามให้ทันเทคโนโลยีตามให้ทันข้อมูลข่าวสารต่างๆไม่ว่าจะเป็นข้าราชการในท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นเปิดรับสมัครด้วยองค์กรหรืออะไรก็ตามแต่การทุจริตมีทุกหย่อมหญ้า แต่ทำยังไงครับ คุณในฐานะคนรุ่นใหม่จะทำการตรวจสอบถ่วงดุลสิ่งเหล่านี้ได้พรบข้อมูลข่าวสารให้อำนาจคุณได้หรือไม่ การวิพากษ์วิจารณ์ของใครแต่ละครั้งแต่ละคนเนี่ยควรวิพากษ์วิจารณ์ในขอบในเขตตามครรลองความธรรม ตามหลักสุจริตคุณสามารถกระทำได้นะครับแต่ต้องไม่ไปหมิ่นประมาทใครโดยการโฆษณาไม่ใช่ไปใส่ร้ายใครการพูดแต่ละครั้งคุณต้องมีหลักมีฐาน อะไรที่สามารถโพสต์ได้อะไรที่ไม่สามารถโพสต์ได้แล้วมันกระทบต่อบุคคลอื่นหรือไม่ ฝากนิสิตนักศึกษาไว้ทุกท่านทุกท่านครับหากเราจะโพสต์หรือชื่นชมใคร สามารถแปะหน้าได้ก๊อปลิงก์ได้ให้เครดิตเขาบ้าง แต่การที่คุณจะไปโพสต์หรือว่าใส่ร้ายใคร ห้ามครับใช้ตัวย่อจะเป็นประโยชน์กับท่านที่สุดหากท่านไม่ใช้ตัวย่อนำรูปเขา มาแคปมาโพสต์มาประจานเขาว่าเป็นคนไม่ดีทุจริตอย่างนั้นอย่างนี้คุณอาจจะเข้าข่ายหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาได้หรือไปพูดต่อบุคคลที่3ทำให้เขาเกิดความเสียหายเขาอาจจะฟ้องคุณในฐานหมิ่นประมาทได้ ฉะนั้นแล้วครับ เวลาที่คุณมีหลักฐานหากว่าเขาทุจริตคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะไปโพสต์แต่คุณมีสิทธิ์ใช้สิทธิ์ในการยื่นต่อกกต.ทำให้กกต.ทำการตรวจสอบสอบสวนสืบสวนใช้กฎกติกาของกฎหมายเข้าไปควบคุมเข้าไปตรวจสอบ อย่าใช้ความคิดเห็นส่วนตัว อย่าใช้ทัศนคติของตัวเองไปวิพากษ์วิจารณ์คนอื่น โดยครับ ใช้สิทธิ์ไม่สุจริตตราบใด ที่ศาลยังไม่มีคำวินิจฉัยว่าบุคคลเหล่านั้นผิดหรือไม่ผิดเขายังถือว่าบุคคลเหล่านั้นสุจริตโอเคไหมครับการที่เราไปกล่าวหาเขานะเขาเป็นเพียงแค่ผู้ ถูกกล่าวหา การที่ถูกฟ้องต่อศาลเขาเป็นเพียงแค่จำเลย เขายังไม่ผิดครับหากเขาชี้แจงได้ ต่อศาลได้ ต่อศาลทุจริตได้ต่อกกต.ได้เขายังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ เว้นแต่ศาลพิพากษาว่าเขากระทำความผิด นั่นแหละครับเขาจะเป็น จึงถือว่าเป็นผู้กระทำความผิดตามกฎหมาย ฉะนั้นแล้วครับ ควรศึกษา วิธีการ โพสต์ วิธีการใช้ชีวิตวิธีการดำรงชีวิต Life and Learn ครับ เรียนรู้ไปใช้ชีวิตไป อย่าสักแต่ใช้ชีวิตครับแต่ไม่รู้จักเรียนรู้ชีวิต มันไม่ได้ จงใช้ครับความรู้ความสามารถของนิสิตนักศึกษา UMT เนี่ยฮะ ศึกษาเรียนรู้แล้วนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อชีวิตคุณ หากคุณมีปัญหาครับ สามารถสอบถามอาจารย์ ในมหาวิทยาลัยแต่ละวิชาต่างๆได้เบอร์โทรของอาจารย์ก็ 063 796 6355 หรือติดตามที่ Facebook ทนายรัชชานนท์มหาราช ID Line BIO 063 796 6355 ใครที่สนใจเรื่องของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ไปที่เพจ Facebook มาแล้วอสังหาริมทรัพย์100 ล้านใครที่สนใจ เรื่องของการเมืองก็มาแชร์ความรู้มาแชร์ประสบการณ์ครับ การเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ นิสิตนักศึกษาทุกท่านคุณอยากจะเป็นอะไร จงเรียนรู้ครับ หาเห็ดก็ได้เห็ดหาแฟนก็ได้แฟนหาความรู้ก็ได้ความรู้หาเงินก็ได้เงิน เงินทองครับเต็มอากาศ อยู่ที่ใครจะไขว่คว้ามันได้หรือไม่สุดท้ายนี้ ฝากครับ ฝากข้อคิดไว้ว่า จงเรียนรู้ไป ใช้ชีวิตไปเพราะครับ การเดินทาง ไม่มีที่สิ้นสุดจงตั้งใจเดินทางในเส้นทางสายนี้ โลกใบนี้ไม่มีคำว่าล้มเหลวหากคุณไม่ล้มเลิกขอบคุณครับ